สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้น มีอะไรมาอัปเดตเป็นสิ่งน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นแบบตำนานบทใหม่ที่น้องลิซ่าค่อยๆ สร้างกันมาและสถิติเนี่ย ก็ค่อยๆเผยออกมาให้เราได้เห็นในคลิปนี้กันอย่างแน่นอนเลยนะครับ ถึงน้องลิซ่าจะไม่เคลื่อนไหวและแอดก็คิดถึงน้องลิซ่าไม่ได้ทำข่าวไปหนึ่งวันแต่วันนี้ก็หามาให้เพื่อนๆได้ฟังเพลินๆชื่นใจกันยามเย็นอย่างแน่นอนเลยครับ มาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเมื่อมีหนึ่งในตัวแม่ LGBTQ ที่เป็นนักร้องไปล่าสุดนะจ๊ะก็คือพี่มิกซ์เฉลิมศรีของเรานั่นเองเนี่ยมีการออกมาพูดถึงน้องลิซ่าในไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งซึ่งแอดก็ไม่ได้ตามเป็นการส่วนตัวนะจ๊ะแต่มีคนตัดช่วงหนึ่งให้มาฟังกันนะจ๊ะซึ่งใจความสำคัญนั้นมีประมาณราวๆ1นาทีนะทุกคนนะพูดว่าน้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหมาจากโลกมนุษย์หรือเปล่าอยู่บนโลกมนุษย์จริงไหมเพราะว่าเหมือนหุ่นน้องลิซ่าเอวน้องลิซ่าเนี่ยแบบเล็กมากๆเหมือนเท่าต้นขาของเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการชื่นชมบอกว่าได้ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยแต่ว่าเห็นน้องไกลๆเดี๋ยวเพราะว่านะเขานั่งไกลมาก แต่เขาก็เห็นนะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเอวเอวเป็นเอวอกเป็นอกก้นเป็นก้นขาเป็นขานะจ๊ะหุ่นสัดส่วนต่างๆบอกเลยว่าโคตรแบบเหมือนฟ้าประทานลงมาอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่มิกพูดกันเต็มๆเลยจ้า
ซ่าตัวจริงผอมไหม ฉันก็เลยถามว่าแล้วน้องลิซ่าตัวจริงผอมไหมอ่ะเราก็ต้องชาวบ้านเนาะอันนี้ขอเอ่ยถึงนิดนึง เพราะว่าตัวเขาเล็กมาก เวลาเราดูคอนเสิร์ตมันก็ไกลเข้าใจไหมฉันไม่เคยดูเจอแบบ face to face ที่แบบใกล้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าลิซ่าตัวจริงหุ่นดี มาก อกเป็นอก เอวเป็นเอวโพกเป็นโพก และเอว20ประมาณนั้นอะ ก็ไม่ต้องรัดแล้วมั้ย นะเอว20เผื่อคนไม่เห็นภาพ ฉันก็เลยบอกว่าพี่วัดต้นขาหนูเหม่อเหม่อกูพูดว่าเหม่อเหม่อเท่าเอวดาวิลิซ่า เลย เราดูนะ นี่ เป็นไปได้ยังไง เธอไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์หรือเปล่า ฉันจับเอวเขาอย่างเงี้ยได้อะ เธออยู่บนโลกมนุษย์กันปะเนี่ยกูยังนั่งแดกอะไรกันอยู่เลยเนี่ย
เออ เป็นไงแค่ฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจแทนน้องลิซ่านะถ้าแอดมีคนมาชมแบบนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นพี่มิกหรือใครก็ตามแต่แอดก็ชื่นอกชื่นใจแน่นอนดีกว่าเป็นพวกแอนตี้มานั่งด่าคนอื่นไปวันๆน่ะนะทุกคนเนาะ <laughs> ซึ่งส่วนตัวแอดก็ชอบทั้งสองคนอยู่แล้วในมุมมองของการเป็นศิลปินทั้งคู่นะแต่ว่าชีวิตส่วนตัวเนี่ยอาจจะชอบของน้องลิซ่าด้วยคือน้องลิซ่าเป็นอะไรคือหลอมรวมเป็นคนที่แอดชอบทุกๆมุมในชีวิตของน้องลิซ่านะจ๊ะส่วนพี่มิกแอดไม่ค่อยรู้เรื่องอื่นนะรู้แต่เรื่องผลงานเพลงของเขาอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องต่อไปกันดีกว่า อันต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะจ๊ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าเป็นเพียงแค่1ใน 3 ไอดอลและศิลปินโซโล่ K-POP ที่มียอดสตรีมสูงใน Spotify มากถึง 1,000 ล้านสตรีมนั่นเองจ้า ซึ่งบทความต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคุณ วชิรยาคล้ายทองคำด้วยนั่นเองจ้า ซึ่งเขาก็มีการเขียนว่ามีแค่3ศิลปินโซโล่นะ คนแรกคือน้องลิซ่าของเรา ศิลปิน K-POP คนแรกที่มียอดสตรีม Spotify สูงถึง 1,000 ล้าน จากผลงานเพลง Money ที่ปล่อยเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2021 หลังจากนั้นในปี 2023 ก็มียอดทะลุถึง 1,000 ล้านบน Spotify ได้สำเร็จนั่นเองจ้า ส่วนอีก 2 คนไม่ขออ่านแล้วกันเนอะเอาเป็นว่าดูภาพก็น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตานะแบบลงมาจากรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยทุกคนช่างเขานะโอเคข้ามไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะมาดูเรื่องต่อมาที่น้องลิซ่าของเราก็ไปทำนะจ๊ะในส่วนของ The Black Label ที่แบบว่าเพลงชุงที่ไม่ใช่ MV นะจ๊ะแต่เป็นแค่ performance video เท่านั้นนะ ซึ่งอย่างที่พวกเรารู้กันว่าครบรอบ 1 ปีไปเมื่อว่าไม่กี่วันก่อนนะจ๊ะ โดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาว่าเขาเก็บสถิติช่วงที่ตอนนั้นน่ะ The Black Label มีผู้ติดตามอยู่ประมาณราวๆ 3.2 ล้านคน แต่สามารถทำยอดวิวสูงถึง 14 ล้านวิวใน 24 ชั่วโมงแรก ปัจจุบันนะครับก็เป็นเพลงที่มียอดวิวสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของช่อง The Black Label แถมยังไม่ใช่ MV ด้วยนะ ย้ำว่าไม่ใช่ MV อย่างที่แอดบอกเป็น performance video แต่ทะยานขึ้นสูงมาอยู่ในอันดับที่ 1 ที่ 2 ของช่องแบบงงๆ นั่นเองจ้า แต่จริงๆก็ไม่ต้องงงมากเพราะน้องลิซ่าของเราเป็นศิลปินระดับโลกนั่นเองจ้าอ่ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะเป็นของ 2 ดาราสาวที่บอกว่าใส่ชุดเหมือนกัน และตอนนี้ก็พาโซเอาไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนไหนกันแน่ที่พาโซเอาแต่จากอิทธิพลเนี่ยแอดก็ขอเคลมเป็นฝั่งน้องลิซ่าสักนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยไม่ว่าจะหยิบจับถืออะไรไม่ราคาขึ้นก็โซเอาทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแจ็คเก็ตตัวล่าสุดที่เห็นไปในภาพล่าสุดในบน IG ส่วนตัวของน้องลิซ่าของเรา ก็คือ Varsity Embroidered Jacket นะทุกคนนะราคาอยู่แค่ 237,000 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนนะ เองแบบประชดจัดๆเออนั่นแหละก็ขายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วแบบไม่ต้องเป็นแบรนด์ที่น้องลิซ่าเป็น global brand ambassador ถือเฉยๆ หรือใส่เฉยๆ ก็สามารถหมดได้นั่นเองนะจ๊ะเอออันนะแล้วก็กระแสในส่วนของการห้อยลาบูบูตามน้องลิซ่าก็ตอนนี้กำลังมาแรง ปิดท้ายไปด้วยอีกข่าวหนึ่งที่เพื่อนๆก็อาจจะพอรู้กันมาบ้างแล้วว่ามีภาพที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ไปกินร้านอาหารที่ชื่อว่า White Heaven เอกมัยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งน้องลิซ่าก็เคยพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปจัดงานวันเกิดของคุณพ่อที่นั่นล่าสุดก็มีการปล่อยภาพที่น้องลิซ่าของเรานั้นถ่ายกับพี่เจ้าของร้านมาให้เราได้ชื่นชมกันด้วยล่าสุดนั่นเองจ้าเออก็อัปเดตกันไปนะทุกคนนะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ยิ้มกรุ้มกริ่มกันได้บ้างในวันที่เงียบเหงาขาดน้องลิซ่าอย่างน้อยแอดก็เอาอะไรที่เกี่ยวกับน้องลิซ่ามาให้ได้ฟังกัน <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาฝากกันประมาณนี้แล้วก็ทิ้งท้ายไปด้วยคำคมของน้องลิซ่าว่าคนเก่งไม่ได้น่ากลัว แต่คนที่ตั้งใจน่ากลัวกว่าจ้าอ่ะ say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า